เบคอนไทม์เปเชระเบิดฟอร์มชนะลวดครองจ่าฝูง ด้าน Buriram และ Fullsense ยังต้องเร่งปรับตัวหลังไม่ฟื้น แพ้มา สอง แมตช์รวดหลังท้ายตาราง Tony โค้ช Fullsense เผย เคยโดนเบคอนไทม์ด้าแปดตบยับ สรุปดราม่าร้อน SRY ยืดอกรับ เป็น offlane ตามข่าวลือ ยืนยัน รับผิดชอบเต็มที่ ย้ำขอโฟกัสเฉพาะการแข่ง สนับสนุนโดยแอมเบิร์ตก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับ ROV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ในสัปดาห์แรกที่ฤดูกาลนี้ครับนอกจากผลการแข่งขันยังเข้มข้น ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเรื่องราวนอกสนามของบรรดา pro player มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะตั้งแต่ขึ้นปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ย ก็มีผู้เล่นในโปรลีกถึง สาม คนโดนคู่พิพาททั้งนอกเกมและในเกม ออกมาแฉเปิดเผยพฤติกรรมต่างๆกันรัวๆซึ่งต้องบอกว่าพอเรื่องราวมันแดงขึ้นมา ก็มีหนึ่งในผู้เล่นอย่างหนูนิวก็ถูกเปเชอีสปอร์ตตัดสินใจยกเลิกสัญญาอดเดบิวต์เป็นผู้เล่นในโปรลีกโดยในคลิปวันนี้ครับนอกจาก Taotran Esports จะมีเรื่องราวร้อนแรงที่จะเล่าสอดแทรกมาในคลิปตามไทม์ไลน์การแข่งแล้วก็จะพาเพื่อนๆครับไป recap ผลการแข่งขันของทั้ง เจ็ด คู่ในสัปดาห์นี้ บวกกับประกาศรางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กันแบบรวดเร็ว ไม่รอช้าครับ เราไปเริ่มกันที่คู่เปิดสนามของ ROV Pro League ซีซั่นนี้กันเลยดีกว่า คู่แรกครับทีมกระต่ายข้าง eArena ทีมชุดใหม่ที่นำเข้าเหล่าซูเปอร์สตาร์และทีมงานจากบาเลนเซียมาเกือบยกชุด พวกเขาครับต้องปะทะกับทีม Fullsense ทีมน้องใหม่ที่มีอดีตแชมป์โปรลีกสามสมัยอย่าง Tony คุมบังเหียน โดยก่อนเกมของคู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีเหตุการณ์ชุลมุนจากควันหลงเรื่องราวร้อนๆของหนึ่งในผู้เล่นจากทีม eArena เมื่อมีบุคคลนิรนามครับออกมาแฉเรื่องราวของผู้เล่น offlane ฟอร์เรนลำตึงใน community เกม rov ว่าผู้เล่น offlane คนดังกล่าวครับได้มีการทำผู้หญิงท้อง และมีการนอกใจคุยซ้อนในเวลาเดียวกัน แน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากเหล่าแฟนเกมใน community กันอย่างร้อนแรงบรรดาแฟนเกมครับเดาไปต่างๆนานาว่าผู้เล่น offlane ที่ถูกแฉคนนั้นเป็นใครกันแน่ก่อนภายหลังไม่นานครับเจ้าปอน SRY ผู้เล่นตำแหน่ง offlane ของทีม eArena จะออกมายืดอกรับยอมรับว่าตัวเขาเป็นผู้เล่น offlane ที่กำลังอยู่ในกระแส โดย SRY ครับออกมาชี้แจงเรื่องนี้แบบละเอียดยิบผ่าน Facebook ส่วนตัว SRY ครับเขายืนยันรับทราบเรื่องที่อดีตคนรักท้อง หลังจากที่ตัวเขาเนี่ยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ลงไป ซึ่งตอนที่ฝ่ายหญิงบอกว่าท้องกับเขา SRY ครับเขายอมรับว่าเครียดและทำอะไรไม่ถูก แถมช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงเตรียมแข่ง ทำให้ตัวเขา SRY ตัดสินใจบอกกับฝ่ายหญิงว่าไม่พร้อมดูแล จึงมีการคุยให้เอาออก และจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าว SRY ย้ำว่ามันจบลงไปตั้งแต่ หนึ่ง ปีครึ่ง ไม่ใช่เหตุการณ์ณปัจจุบันสำหรับอีกหนึ่งประเด็นครับกับเรื่องราวการนอกใจการคบซ้อน เรื่องนี้ SRY ยืนยันว่า ตัวเขาเนี่ยพยายามตีตัวออกห่างจากฝ่ายหญิงแล้วและพยายามจบความสัมพันธ์ครั้งนั้นมาโดยตลอดโดย Taotran Esports ครับเราขอยกข้อความของ SRY จากสองประเด็นข้างต้นมาบางส่วน เขาแจ้งกับผมว่าเขาท้อง และเขาก็ส่งรูปอัลตราซาวด์มาให้ผม หลังจากผมรู้ข่าว ผมก็รู้สึกเครียดและทำอะไรไม่ถูก อีกทั้งยังอยู่ในช่วงซ้อมเพื่อแข่งอีกด้วย ผมจึงตัดสินใจคุยกับเขาว่า ผมไม่พร้อมและยังไม่สามารถดูแลได้ จึงมีการพูดคุยกันว่าต้องการเอาออก และผมจะตัดสินใจรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอย่างเต็มที่ ซึ่งในขณะนั้นผมเองก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้น ซึ่งผมก็ได้ออกค่าใช้จ่ายจนครบทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาท ผมขอย้ำอีกครั้ง เรื่องนี้จบตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีครึ่งที่แล้ว ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ ผมขอสรุปตามนี้คือ ผมขอยอมรับผิดที่ไม่ได้ยุติความสัมพันธ์เก่าของผมอย่างชัดเจน ก่อนที่จะไปคุยกับคนใหม่ แต่ก็มีการพยายามแล้วหลายรอบ จนเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ข้างบนที่เล่ามา ผมขอยืนยันอย่างชัดเจนตรงนี้ และตอนนี้ว่าผมจะไม่กลับไปคุยกับคนเก่าอีก และผมจะขออธิบายครั้งนี้ ตรงนี้เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย ที่จะไม่ขอพูดอะไรต่อจากนี้เกี่ยวกับประเด็นนี้อีก หลังจากนี้ผมจะโฟกัสที่การแข่งขันของผมเป็นหลักครับ ซึ่งจากการออกมาเคลียร์ทุกประเด็นของ SRY มันก็จะทำให้ดราม่าร้อนๆเรื่องนี้ครับจบลงไปไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดอีกแล้ว แน่นอนครับว่าการโดนเปิดเผยเรื่องราวครั้งนี้ของ SRY แม้จะเป็นเรื่องราวส่วนตัว แต่ก็มีหลายฝ่ายครับแอบเป็นห่วงว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสมาธิในการแข่งขันของเขาหรือไม่ แต่พอเอาเข้าจริงๆครับก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวร้อนๆครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับสมาธิในการแข่งของเขาพอตัดไปดูผลนัดเปิดสนามกับทีม Fullsense ทีมกระต่ายข้างเอน่าครับพวกเขาไล่ปราบทีมน้องใหม่ไปขาดลอย สามต่อหนึ่ง เกม โดยเจ้าปอด SRY เนี่ยก็โชว์ฟอร์มส่วนตัวได้สวยงามเลยแหละครับ โดยสามารถเก็บ เอ็ม วี พี มาได้หนึ่งเกม จากการเล่นเหลียวมะในเกมที่สี่ ข้ามไปดูผลคู่ต่อไปครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันดับสี่ซีซั่นที่ผ่านมา ต้องปะทะกับทีมเปเชอีสปอร์ตแต่ต้องบอกว่าเรื่องราวนอกสนามจากทางฝั่งเปเชเนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยเลยครับโดยถ้าใครยังจำกันได้ครับในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาหนูนิว carry หน้าใหม่ที่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นอดีตผู้เล่นของทีมเปเชอีสปอร์ตไปแล้วหนูนิวครับก็โดนแฉว่ามีการใช้ประโยชน์จากโปรแกรมช่วยเล่นทั้งทางตรงและทางอ้อมบวกกับมีพฤติกรรม toxic ใส่เพื่อนร่วมทีมในเกมซึ่งจากการสอบสวนรอบแรกทางเปเชเคยยืนยันและขอให้โอกาสให้หนูนิวได้พิสูจน์ตัวเองต่อไปก่อนภายหลังครับจะมีหลักฐานใหม่ๆออกมามัดตัวหนูนิวจนส่งผลให้เปเชครับต้องตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งซึ่งในท้ายที่สุดครับเปเชอีสปอร์ตตัดสินใจยกเลิกสัญญากับหนูนิวโดยสาเหตุการยกเลิกสัญญาทางเปเชเปิดเผยว่าเป็นผลมาจากการเคยรับปั๊มแรงสำหรับเรื่องใช้โปรแกรมช่วยเล่นครับทางเปเชเนี่ยให้ทางการีน่าฝ่ายจัดเป็นคนตรวจสอบอย่างไรก็ตามครับเบื้องต้นคาดว่า หนูนิวจะโดนแบนหนึ่งปีออกจากการแข่งขันโปรลีก ซึ่งจากกรณีนี้นี่เองครับเปเชอีสปอร์ตก็ได้รับการอนุญาตเพิ่มผู้เล่นสู่ line-up เป็นกรณีพิเศษ โดยล่าสุดครับพวกเขาก็ได้ตัวสกาย carry หน้าใหม่อดีตทีมไทยไฟปทุมไลท์เวทมาเสริมทัพ แล้วไล่เลียงเรื่องราวมาพอสมควรครับ ตัดกลับมาดูผลการแข่งขันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเปเชอีสปอร์ตกันต่อ โดยผลของคู่นี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าหักปากกาเซียนจริงๆครับ การเป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งอย่างบุรีรัมย์ที่ได้อาคาเป้เรลิกกี้เข้ามาเสริมทัพดันพลิกล็อกพ่ายแพ้กับเปเชอีสปอร์ตที่ต้องเปลี่ยน carry กระทันหันก่อนเปิดลีกไม่กี่วันไป สองต่อสาม เกม โดยรายละเอียดในแมตช์นี้ครับหลายๆเกมเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายครองเกมได้ แต่พวกเขาครับก็มักจะปิดเกมไม่ลง เลยโดนความสดใหม่ของผู้เล่นเอเชสวนกลับจากไฟหน้ากอสริยาอยู่บ่อยครั้งข้าไปดูคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายของวันเสาร์เบคอนไทม์รองแชมป์เก่าต้องปะทะกับไฮด้าอีสปอร์ตอันดับ สาม จากซีซั่นที่ผ่านมา โดยแรกของเบคอนไทม์ครับยังมาในชุดที่ดีที่สุดมีเลส carry คนใหม่นำทัพ ตามด้วยเต่าเอ็กซ์ในตำแหน่ง support อามันพี jungle คิมเซ mid lane และมาร์กี้ตำแหน่ง offlane ด้านไฮด้าอีสปอร์ตพวกเขามีบีบอสเป็นแกนหลักจากซีซั่นก่อนนำทัพ ตามด้วยน้ำ ซี เอส เจได ฟาลุก และเกซิล่า ซึ่ง carry สายอาบูเจมยังต้องรอโอกาสในม้านั่งสำรอง ซึ่งผลของคู่นี้ครับ จากจังหวะเซอร์ไพรส์ใส่มาร์กี้สู่การได้กอสเรเยอร์ในเกมแรก ก็ทำให้ไฮด้าอีสปอร์ตครับจากรูปเกมเป็นรองพลิกเป็นฝ่ายขึ้นนำเบคอนไทม์ได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นครับก็ดูเหมือนว่าไฮด้าเนี่ยไปกระตุกหนวดเสือ สาม เกมหลังจากนั้นเบคอนไทม์ครับระเบิดฟอร์ม เก็บรวดแซงชนะไป หนึ่งต่อสาม เกม ซึ่งไฮไลท์ของคู่นี้ครับไปอยู่ในเกมที่ สาม ที่เบคอนไทม์ครับเลือกหยิบฮีโร่ support อย่างอารัมมาอยู่ในมือมาร์กี้ในตำแหน่ง offlane ซึ่งก่อนเกมจะเริ่มครับนักพากย์ดังคุณซันวาวครับก็มีรายงานว่ามีทีมทีมหนึ่งในโปรลีกมาเล่าให้เขาฟังว่าเบคอนไทม์เนี่ยเลือกหยิบอารัมมาในตำแหน่ง offlane ตอนซ้อมทีม ทีมทีมหนึ่งในโปรลีกครับก็บอกกับเขาว่าไม่รู้ว่าเบคอนไทม์เนี่ยตั้งใจจริงๆในการฝึกซ้อมหรือเปล่า
<laughs> ที่ผมขับไม่ใช่เลยเว้ย คือก่อนหน้านี้เอาเอาวงลีด้วยกันผมพูด แต่ผมจะไม่พูดอะไรที่มันกระทบนักกีฬานะครับ แต่ก็ก็คุยกันเล่นๆแบบว่าเฮ้ยผมไม่แน่ใจเวลาซ้อมกับ Bacon Time อ่ะเขา draft Arum offlane มา ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจซ้อมหรือเปล่านะ
เออ
ทาดา
แล้วอารัมมาตรงนี้ครับ
แล้วเขามาจริงไง
เออ
เออ แล้วเขามาจริงไง อ่ะสรุปแล้วที่คุณซ้อมกันมากับเขาอ่ะ <laughs> เล่นจริง เล่นจริง
เอาละครับ
Arum offlane
โดย Tony โค้ชของทีมฟูเซนหนึ่งในคนที่มีประสบการณ์จริงในการฝึกซ้อมกับเบคอน Tony ครับก็ออกมายืนยันว่า comp ของ Bacon Time ดีจริง ทีมฟูเซนของเขาแพ้เบคอนยับ ล่าสุดโดนเบคอนเล่นฮีโร่เซตนี้มา ผมแพ้ยับเลย ไม่คิดว่าจะโชว์ของวันแรกเลย เข้าไปดูการแข่งขันในวันถัดไปกันบ้างครับ คู่แรก kog King of Gamer Cup ปะทะกับ เปเช Esport ที่เพิ่งปราบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเมื่อวาน เค โอ จี ครับมาในอัพเก่ง มีปุปุนำทัพตำแหน่ง mid lane การเอ็นซีตำแหน่ง jungle จักรพรรดิตำแหน่ง offlane ไดดูในตำแหน่ง carry และลัสเซลตำแหน่ง support ขณะที่เบเชครับยังมี ห้า ตัวเก่ง ชุดปราบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเหมือนเดิม ได้ผลของคู่นี้ครับตอนแรกเนี่ยเกือบกลายจะเป็นหนังม้วนเดียวของทีม เค โอ จี เมื่อทีม เอ็น ซี ดำครับได้กัน เอ็น ซี กับปุ๊ปุ๊ควงคู่คว้า เอ็ม วี พี พา เค โอ จี ออกนำก่อนถึง สองต่อศูนย์ แต่หลังจากที่เฟกเพย์ mid lane ของเปเชพาทีมปลดล็อกได้ในเกมที่ สาม ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง เกมที่ สี่ และเกมที่ ห้า ครับเปเชใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเศษๆทำ reverse sweep ใส่ เค โอ จี แซงชนะไป สองต่อสาม คู่ต่อไปครับ สองทีมที่พ่ายแพ้มาในนัดแรกไฮด้าอีสปอร์ตและฟูเซนต้องโคจรมาปะทะกันเองซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็อตพีพีต้องโคจรมาเจอกับทีมเก่าของเขาอีกด้วย ซึ่งผลของคู่นี้ครับก็ดูเหมือนว่าฟูเซนทีมน้องใหม่ที่จะต้องมีการปรับตัวหรือทำการบ้านเพิ่มอะไรอีกหลายๆอย่าง แมตช์นี้ครับพวกเขาพ่ายแพ้ให้ได้อีสปอร์ตไปขาดลอย ศูนย์ต่อสาม โดยควันหลงที่น่าสนใจของทีมฟูเซนคือ สอง แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาให้แฮปปี้ jungle ตัวเก๋าลงสนามเพียง สอง เกมต่อแมตช์เท่านั้น ซึ่งโค้ช Tony ครับมักจะส่งซินเดอเรลล่าลงมาแทน ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับดูคล้ายๆกับทีมทารอนช่วงที่มีแฮปปี้กับหมูพีเป็นสอง jungle หลักอยู่เหมือนกันข้ามไปดูคู่ต่อไปครับสุดยอดบิ๊กแมตช์ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เพิ่งพ่ายแพ้ไปเช่อีสปอร์ตหมาดๆต้องเจอกับเหยี่ยวแดงทารอนแชมป์นานาชาติทีมล่าสุดและแชมป์โปรลีกเก่าโดยทีมปราสาทสายฟ้าครับยังจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามด้านทารอนครับแมตช์นี้ก็เป็นการประเดิม line-up ใหม่ของดีบูมโดยอีกสี่คนครับยังเป็นผู้เล่นชุดแชมป์ไอปอตโปดีฟ็อกเซนป๊อกป๊อกและ เอ็น ที เอ็น ซี ซึ่งผลของคู่นี้ครับแม้เกมแรกบุรีรัมย์จะเล่นเอาทีมแชมป์เก่าหืดขึ้นคอทารอนครับต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีกว่าจะออกนำไปได้ก่อนในเกมแรกแต่สองเกมหลังจากนั้นครับทารอนก็เล่นได้อย่างดุดันก่อนอัดบุรีรัมย์ขาดลอย สามต่อศูนย์ ข้ามไปดูคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับที่สัปดาห์นี้พิเศษหน่อยครับมีการแข่งขันในวันจันทร์เบคอนไทม์จะปะทะกับทีมกระต่ายข้างอีลีน่าแต่ถ้าคู่นี้ทีมไหนชนะไม่ว่าจะด้วยสกอร์ใดก็ตามจะแซงเปเช่ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงจากการมี game difference ที่ดีกว่าซึ่งผลของคู่นี้ครับแม้เบคอนไทม์จะโดนทีมคู่แข่งขึ้นนำไปก่อนอีกครั้งแต่สามเกมหลังจากนั้นครับพวกเขาก็งัดแผนเด็ดจับฮีโร่แปลกๆที่ทีมอื่นมักจะไม่หยิบออกมาโชว์เกมที่สองพวกเขาหยิบเตียวเซียนก่อนการ solo ซี ซี ของเตียวเซียนจะช่วยให้เบคอนไทม์ทำ perfect game ตีเสมออีเลน่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมที่สามครับเบคอนไทม์ดับโอเมก้ามาในตำแหน่ง support มาปั่นทำลายจังหวะการเล่นของทีมอีเลน่าก่อนใช้เวลาเกือบ ยี่สิบสอง นาทีแซงนำอีเลน่าไป สองต่อหนึ่ง เกมที่สี่ครับเลือกหยิบฮีโร่เฟนิกมาชนเลนกับเอลสุก็จะกลายเป็น perfect game ครั้งที่สองของเบคอนไทม์ในแมตช์นี้ด้วยเวลาเพียง สิบเอ็ด นาทีสรุปแล้วครับเบคอนไทม์ดับความร้อนแรงของอีเลน่าที่มีผู้เล่นชุดรองแชมป์นานาชาติไป สามต่อหนึ่ง เกมโดยควันหลงของแมตช์นี้ครับอาติโค้ชคนใหม่ของเบคอนไทม์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Break After Game ว่าทุกตัวที่ทีมของเขาเลือกมาเป็นตัว meta ทั้งหมดซึ่งเขาขอตั้งชื่อ meta ว่า meta ศรีลังกาขณะที่เลสครับก็เผยว่าหลังจากเล่นกับทีมใหม่ไปสองแมตช์ทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องมีการปรับจุดเล็กๆกับทีมเล็กน้อยโดยให้ปรับความเข้าขาในฝั่งซ้ายซึ่งคำตอบของอีเลสเนี่ยพวกเราอาจจะต้องตีความกันสักหน่อย
ผ่านมาแล้วสองแมตช์กับ carry คนใหม่ เราต้องปรับตรงไหนอีกไหมครับ เล่นเข้าขากันหรือยัง
ปรับตรงฝั่งซ้ายนิดนึง
ทำไมครับ
ให้มันสัญญาณมันเข้ากัน
คำถามเชิงเทคนิค
ลึกต้องไปตีความต้องไปตีความ
คำถามเลย ใครคำถามครับ
ไปดีกว่า นี่แหละเรื่องตัวละคร
อะไรนะ
Arum off เดียวเซียนโอเมก้าเฟนิกแฟนๆบอกทีเราดาแปลกคิดว่ามันแปลกจริงครับ ลองตั้งชื่อให้ meta ทีละหน่อย
ทุกตัวคือตัว meta meta ศรีลังกา
ซึ่งจากชนะเหนือ eArena ของ Bacon Time ก็ทำให้พวกเขาครับแซงเปเช่อีสปอร์ตขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของตาราง จากการมี game difference ที่ดีกว่า Bacon Time ครับแข่ง สอง แมตช์มี สอง คะแนน game difference บวก สี่ อันดับที่ สอง ครับเป็นเปเช่อีสปอร์ตแข่ง สอง แมตช์มี สอง คะแนน game difference บวก สอง อันดับที่ สาม ครับเป็น Talon แข่งไป หนึ่ง แมตช์มี หนึ่ง คะแนน game difference บวก สาม อันดับที่ สี่ ครับ Hydra แข่ง สอง แมตช์มี หนึ่ง คะแนน game difference บวก หนึ่ง อันดับที่ ห้า ครับเป็น eArena แข่ง สอง แมตช์มี หนึ่ง คะแนน game difference ศูนย์ อันดับที่ หก ครับ kog King of Gamer ครับแข่ง หนึ่ง แมตช์มี ศูนย์ คะแนน game difference ลบ หนึ่ง อันดับที่ เจ็ด ครับเป็น Buriram United แข่ง สอง แมตช์ยังไม่ชนะใคร game difference ลบ สี่ อันดับที่ แปด ครับเป็น Full Sense แข่ง สอง แมตช์ยังไม่ชนะใครเช่นกัน game difference ลบ ห้า แล้วพาไปปิดท้ายคลิปวันนี้ครับกับ สอง รางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์กันต่อ รางวัลแรกครับ Team of the Week โดยจากชนะ สอง แมตช์รวดกับ สอง โปรแกรมหนักๆ ก็ทำให้ผู้เล่นของทีม Bacon Time ทั้ง สาม คนพาเหรดติดทีมยอดเยี่ยมของ Taotran Esports ซึ่งมีผู้เล่นจากเปเช่และ Talon สอดแทรกเข้ามาคนละหนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่ง jungle ครับเป็นอัลมอนด์พีจาก Bacon Time ตำแหน่ง offlane ครับเป็นมาร์กี้จาก Bacon Time ตำแหน่ง carry ครับเป็น Erez จาก Bacon Time ตำแหน่ง mid lane ครับเป็นเฟกเพย์จากทีมเปเช่อีสปอร์ตตำแหน่ง support ครับเป็นดีฟ็อกเซนจากทีม Talon แชมป์เก่าขณะที่รางวัลสุดท้ายครับ Player of the Week รางวัลนี้ครับจะตกเป็นของใครไปไม่ได้ กับผลงาน สาม เอ็ม วี พี จาก หก เกมที่ทีมของเขาชนะในสัปดาห์นี้ Player of the Week ครับก็ตกเป็นของ Erez carry จากทีม Bacon Time ที่ประเดิมกับทีมใหม่ได้อย่างสวยงาม แม้จะมีบางเกมครับที่เขาโดนคู่แข่งโฟกัสจนแทบไม่ได้เล่น และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับเราอยากถามเพื่อนๆว่า RoV Pro League ผ่านสัปดาห์แรกกันไปแล้ว เพื่อนๆประทับใจฟอร์มของทีมไหนกันบ้าง และอีกหนึ่งคำถามครับ คิดว่า หนึ่ง ทีมใหญ่และ หนึ่ง ทีมน้องใหม่ ที่มีซูเปอร์สตาร์เป็นแกนหลักอย่างบุรีรัมย์และ Full Sense ที่กำลังจมอยู่ท้ายตารางณตอนนี้ พวกเขาจะสามารถดึงฟอร์มตัวเอง จนกลับมาลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ คิดอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ